สวัสดีค่ะ ชินเจียยู่อี่ ชินนี่หัวใช้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hansa Craft ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการเย็บถุงผ้าสำหรับใส่ส้มมงคลค่ะ เป็นขนาดที่เหมาะสำหรับใส่ส้ม สี่ถึงหก ลูก มีความกว้างถุง สิบสาม เซน ลึก สิบสอง เซน และมีความสูง ยี่สิบสาม เซนค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำ นุ้ยฝากเพื่อนๆกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Hansa Craft และเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้าไหมจีน ผ้าซับใน นุ้ยเลือกใช้เป็นผ้าต่วนนะคะ ริบบิ้นก้างปลาขนาดหนึ่งเส้น ส่วนนี้เพื่อนๆสามารถใช้เป็นเชือกแทนได้ค่ะ ต่อไปเป็นเชือกเกลียวสีทองเส้นใหญ่ค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นสายกระเป๋าหรือทำสายผ้าแทนก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นด้าย เข็มกลัด ไม้บรรทัด กรรไกร ชอล์กเขียนผ้า เข็มเย็บผ้า และเข็มหมุดค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาตัดผ้ากันเลยนะคะ ตัดผ้าไหมจีนและผ้าซับในกว้าง ยี่สิบเจ็ด เซน สูง หกสิบ เซน อย่างละหนึ่งชิ้น จากนั้นพับครึ่งให้ด้านถูกทบกันค่ะ ทำเหมือนกันทั้งผ้าไหมจีนและผ้าซับในนะคะ ผ้าไหมจีนและผ้าซับในจะมีเนื้อผ้าค่อนข้างลื่น ดังนั้นให้เพื่อนๆกลัดเข็มหมุดไว้ด้วยนะคะ วัดจากริมผ้าด้านข้างเข้ามา หก เซน และวัดจากริมผ้าด้านล่างขึ้นมา ห้า เซน ขีดเส้นเชื่อมทั้งสองจุดเข้าหากันค่ะ ผ้าไหมจีนก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดตามรอยเส้นเลยค่ะ ใช้เข็มหมุดกัดริมผ้าด้านข้างไว้ค่ะ จากนั้นให้วัดจากริมผ้าด้านบนลงมา หก เซน และวัดต่อลงมาอีก หนึ่งจุดห้า เซน มาร์กชอล์กไว้ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนำไปเย็บค่ะ สำหรับผ้าไหมจีนเราจะเริ่มเย็บจากริมผ้าด้านบน ลงมาถึงจุดที่เราวัด หก เซน และเว้นช่องว่างในส่วน หนึ่งจุดห้า เซนไว้ และเริ่มเย็บต่อไปจนถึงริมผ้าด้านล่างเลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ วิธีการเย็บในส่วนของผ้าซับ ด้านหนึ่งให้เย็บยาวเลยนะคะ แต่อีกด้านหนึ่งให้เย็บโดยเว้นช่องว่างไว้ประมาณ ห้า เซนสำหรับเป็นช่องกลับผ้าค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะ และนำไปรีดแบะตะเข็บค่ะ จากนั้นเราจะเย็บก้นกระเป๋ากันค่ะ ให้จับมุมก้นกระเป๋าให้ริมผ้าเสมอกันแบบนี้ค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสี่มุมเลยค่ะ นำไปเย็บได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บซับในติดกับผ้าไหมจีนค่ะ ชิ้นที่เป็นซับในให้กลับด้านถูกออกมานะคะ นำซับในใส่ซ้อนเข้าไปในชิ้นที่เป็นผ้าไหมจีนค่ะ จับให้ตะเข็บข้างของทั้งสองชิ้นตรงกัน กลัดเข็มหมุดรอบเลยค่ะ นำไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ขลิบมุมผ้าในส่วนนี้ออก ระวังอย่าให้โดนด้ายนะคะ และกลับด้านถูกออกมาตามช่องที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ ใส่ซับกลับเข้าไปด้านในและนำไปรีดรอบปากกระเป๋าค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บทำเป็นช่องใส่หูรูดนะคะ เราจะเย็บเป็นสองเส้น เส้นแรกเย็บห่างจากขอบผ้าลงมาห้าเซน เส้นที่สองเย็บห่างจากเส้นแรกลงมา หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นให้เย็บปิดช่องกลับผ้าเลยนะคะ ต่อไปนำเชือกเกลียวทองเย็บติดเพื่อทำเป็นสายหิ้วค่ะ ตัดเชือกเกลียวทองยาว สามสิบหก เซน หนึ่งเส้น กลับด้านที่เป็นซับในออกมาด้านนอกค่ะ เราจะนำเชือกเกลียวเย็บปลายติดเหนือช่องใส่หูรูดบริเวณนี้นะคะ กลัดเข็มหมุดไว้และนำไปเย็บได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วกลับด้านถูกออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะสอดริบบิ้นก้างปลาเพื่อทำเป็นสายรูดค่ะ ตัดริบบิ้นก้างปลายาว หกสิบ เซน จำนวน สอง เส้น นำเข็มกลัดกลัดติดกับปลายริบบิ้นและเริ่มร้อยเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจับปลายริบบิ้นทบกันและขมวดปมค่ะ ส่วนริบบิ้นเส้นที่สองให้เริ่มร้อยจากด้านที่อยู่ตรงข้ามกับเส้นแรกนะคะ เรียบร้อยแล้วจับปลายริบบิ้นทบกันและขมวดปมได้เลยค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่อง Hansa Craft เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ